สวัสดีครับ ผมท็อปซาโกครับ ที่อยู่กับผมในวันนี้นะครับก็คือ Bravia Theatre System 6 ชุดลำโพง Soundbar นะครับแห่งชาวอารยธรรมรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Sony นั่นเองครับ โดยในรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นมาจากรุ่นก่อนหน้าที่ผมได้รีวิวไปนะครับ อย่าง Bravia Theatre Bar 6 นั่นเอง โดยในรุ่นนี้นะก็จะเป็นระบบเสียงแบบ ห้าจุดหนึ่ง Channel รองรับระบบเสียงนะครับจากทั้งสองค่ายอย่าง Dolby Atmos กับ DTS:X มีคุณภาพเสียงที่เรียกว่ากระหึ่มสะใจแน่นอนนะครับ แถมยังมีลำโพงนะครับ surround คู่หลังมาให้แบบนี้อีกด้วยโดย soundbar รุ่นนี้นะครับจะน่าสนใจแค่ไหนนะ มีรายละเอียดอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมในรีวิวกันได้เลยครับสำหรับของที่เขาให้มาในชุดนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวลำโพง soundbar หลัก ลำโพงซับวูเฟอร์นะครับที่เปรียบเสมือนเป็นหัวใจหลักของงานนี้เลยนะ แล้วก็ลำโพง surround คู่หลัง รวมถึงมีกล่องรับสัญญาณไร้สายของลำโพง surround มาให้ด้วยครับ ในเรื่องของดีไซน์นะครับตัวลำโพง soundbar หลักเนี่ยเรียกว่ามาในแบบฉบับของ Sony เลยครับ ตัวเครื่องนะครับจะดูสวยแฝงความดุดันเรียบหรูแบบเบาๆเอาไว้นะฮะมีขนาดตัวเครื่องกำลังดี ใช้วัสดุหลักเป็นแบบพลาสติก มีการทำขอบโค้งมนนะครับให้ตัวเครื่องเนี่ยดูดีมีมิติ ด้านบนเนี่ยก็จะดูเรียบเนียนแบบ clean ๆนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยไม่ได้มีลำโพง up firing ยิงเสียงสะท้อนขึ้นเพดานมาให้ มีการวางดอกลำโพงสาม channel หลักไว้ที่ด้านหน้า ที่จะประกอบไปด้วยนะครับลำโพงหลักด้านซ้าย ด้านขวา ที่มาพร้อมลำโพง tweeter ช่วยเพิ่มรายละเอียดของเสียงแหลม กับลำโพง center channel นะครับช่วยให้เสียงพูดเสียงร้องเนี่ยมีความชัดเจน โดยในส่วนของลำโพงวูฟเฟอร์นะครับในทุก channel เนี่ยจะใช้ดอกลำโพงแบบ X Balance Speaker Unit ที่ตัวลำโพงเนี่ยจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับช่วยเพิ่มพื้นที่หน้าดอกลำโพง ให้มีเสียงที่อิ่มหนา ลดความบิดเบือนของเสียงต่างๆนะครับและที่ด้านหลังรุ่นนี้เนี่ยจะไม่ได้มีช่องเชื่อมต่อมาให้นะ จะมีเพียงสายลำโพงที่ไว้สำหรับเชื่อมต่อมาจากลำโพงซับวูเฟอร์นั่นเองสำหรับลำโพงซับวูเฟอร์นะครับที่เป็นหัวใจหลักของงานนี้เนี่ยตัวตู้ก็จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับใช้วัสดุเป็นไม้สังเคราะห์ มีน้ำหนักพอประมาณนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก กิโลกรัม ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นดอกลำโพงนะครับขุมพลังเสียงเบสของงานนี้ พร้อมท่อคายเบสนะครับเพื่อจูนเสียงเบสให้ลงลึกอยู่ติดกันเลย โดยในรุ่นนี้นะครับก็จะมีความแตกต่างจาก soundbar ทั่วไปนะที่เขาจะนำช่องต่อต่างๆเนี่ยมาไว้ด้านหลังซับวูเฟอร์ตรงนี้แทน ที่จะประกอบไปด้วยนะครับช่อง Audio In สามจุดห้า มิลลิเมตร ช่อง Optical In ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ อี เอ อาร์ ซี สำหรับเชื่อมต่อกับทีวี ช่องเสียบสายลำโพงไปยังตัว soundbar หลัก ปุ่มเปิดปิดตัวเครื่อง และช่องเสียบสายไฟ โดยที่การที่ช่องต่อต่างๆมาอยู่ที่ซับวูเฟอร์แบบนี้นะครับจะแตกต่างกับการใช้งาน soundbar แบบทั่วไป แนะนำว่าในการติดตั้งเนี่ยเราจะต้องวางแผนเรื่องสายสัญญาณดีๆด้วยนะครับ และในส่วนของการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาก็มาพร้อมบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม ที่รองรับการถอดรหัสเสียงในรูปแบบ เอส บี ซี กับ เอ เอ ซี ปกติครับ ต่อมากับลำโพง surround คู่หลังนะครับที่ให้มาในชุดนะ จะมีขนาดที่เล็กกระทัดรัด ออกแบบมาให้มีความโค้งมนนะครับเข้ากับดีไซน์ของตัว soundbar หลัก โดยตัว surround ของรุ่นนี้นะครับจะไม่ได้รับสัญญาณไร้สายจาก soundbar หลักได้แบบโดยตรง จะต้องใช้งานร่วมกับกล่องรับสัญญาณที่ให้มาในชุดนะครับเป็นตัวรับสัญญาณก่อน แล้วค่อยต่อสายลำโพงจากตัวกล่องเนี่ยไปที่ตัวลำโพง surround อีกทีครับ โดยลำโพงทุกตัวนะครับจะทำงานร่วมกันออกมาเป็นระบบเสียงแบบ ห้าจุดหนึ่ง Channel ที่จะทำงานร่วมกับฟีเจอร์นะครับอย่าง S-Force Pro Front Surround ที่จะช่วยเพิ่มมิติเสียงในแนวนอน และ Vertical Surround Engine ที่จะช่วยจำลองเสียงในแนวตั้งเหนือหัวศีรษะของเราขึ้นมานะครับ ใช้งานในระบบเสียงอย่าง Dolby Atmos นะครับที่มีพวกในแอปอย่าง Netflix เอช บี โอ Max Apple ที วี นะครับหรือว่า Disney Plus Hotstar รวมถึงนะครับเสียง DTS:X นะครับจากแอปของทาง Sony เองเนี่ยอย่าง Sony Picture Core ได้อีกด้วย แล้วก็ยังใช้งานร่วมกับนะครับระบบเสียงอย่าง Sony Up Mixer นะครับที่จะช่วยจำลองเสียงรอบทิศทางเนี่ยจากคอนเทนต์แบบ สอง Channel ได้ด้วยครับ หลายคนนะครับที่ดูมาถึงจนจุดนี้นะครับก็อาจจะมีความคิดสงสัยที่ว่าลำโพง soundbar ชุดนี้เนี่ยจะติดตั้งยังไง ติดตั้งยากหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าทาง Sony เนี่ยเขามองเห็นตรงจุดนี้นะก็เลยมีขั้นตอนแนะนำวิธีการติดตั้งเนี่ยให้ดูแบบง่ายๆนะครับผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Bravia Connect App ได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำตามทีละขั้นตอนได้เลย อย่างแรกนะครับให้เราทำการเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับจากที่ตัว Subwoofer เนี่ยเข้ากับที่ทีวี และตัวลำโพงนะครับก็จะทำการเช็คสัญญาณว่าใช้งานได้ไหม จากนั้นนะครับระบบเนี่ยก็จะแนะนำว่าให้เราเนี่ยทำการนำสายของตัว soundbar มาเสียบที่ Subwoofer นะครับ แล้วก็จะมีการเช็คว่าเสียงออกไหม ต่อไปเนี่ยให้เราวางลำโพง surround คู่หลังนะครับ ไว้ตรงจุดที่เราต้องการ จากนั้นนะครับทำการเสียบสายลำโพงเนี่ยเข้ากับกล่องรับสัญญาณลำโพง surround คู่หลังนะครับ แล้วก็จะมีการตรวจเช็คเสียงทีละข้างว่าออกไหม และที่ผมชอบอีกหนึ่งอย่างของลำโพง soundbar รุ่นนี้นะครับก็คือแม้ตัวเขาเนี่ยจะไม่มีระบบ auto setup มาให้ แต่จะมีให้เราเลือกระยะห่างด้วยนะครับว่าระหว่าง soundbar หลักลำโพง surround ทั้งสองข้างลำโพงซับวูเฟอร์กับจุดนั่งฟังของเราเนี่ยว่าห่างกันเท่าไหร่นะครับเพื่อปรับเนี่ยให้เสียงออกมาดีด้วย จากนั้นเนี่ยให้เราทำการเลือกชื่อ soundbar ของเรา เท่านี้เนี่ยก็พร้อมใช้งานแล้วครับ และนี่ก็จะเป็นตัวรีโมทที่เขาให้มานะครับใช้งานสำหรับควบคุมตัว soundbar ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีปุ่มนะให้มาเยอะแยะมากมายนะในขนาดรีโมทที่เล็กกระทัดรัดแบบนี้นะ ก็จะมีอย่างปุ่มเปลี่ยนสัญญาณ Input ปุ่มเปิดปิดตัวเครื่อง ปุ่มเปิดปิด Sound Field นะครับ ปุ่ม Voice สำหรับเปิดฟีเจอร์เร่งเสียงพูด เพิ่มลดความดังเสียงปกตินะครับ แล้วก็เพิ่มลดความดังของเสียงเบสจาก Subwoofer มี Night นะโหมดกลางคืน แล้วก็ปุ่ม Mute ครับ รวมถึงนะครับเรายังสามารถใช้แอป Bravia Connect ในการควบคุมแทนรีโมทที่หน้าแรกของแอปได้ด้วยแบบนี้ มีการโชว์ระบบเสียงนะครับที่เล่นอยู่ได้ทั้งการเชื่อมต่อแบบบลูทูธ หรือจะเป็นระบบเสียงจากทีวีนะครับอย่าง Dolby Atmos กับ DTS:X และที่น่าสนใจเพิ่มเติมนะครับก็จะมีพวกฟีเจอร์นะครับช่วยปรับปรุงย่านเสียงแหลมให้ดีขึ้นนะครับจากพวกไฟล์เพลงความละเอียดต่ำเนี่ยอย่าง ดี เอส อี อี รวมถึงนะครับเรายังสามารถปรับระยะห่างของลำโพง Channel ต่างๆ และระดับเสียงเนี่ยได้แบบละเอียดนะครับของลำโพง Channel ต่างๆ ได้ด้วย โดยอีกหนึ่งความพิเศษนะครับของ Soundbar รุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดเราใช้งานร่วมกับทีวี Sony Bravia ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นมานะครับอย่างผมเนี่ยใช้เป็น Sony Bravia ห้า ขนาด แปดสิบห้า นิ้วเครื่องนี้เนี่ยก็จะทำให้เรานะครับสามารถใช้งานควบคุมตัว Soundbar เนี่ยปรับระบบเสียงต่างๆเนี่ยผ่านทีวีง่ายๆได้เลย โดยเราสามารถนะครับเพิ่มลดความดังเสียงจากรีโมทของทีวีได้เลย เปิดปิด Sound Field เปิดปิด Night Mode กับปรับระดับเสียง Bass Level จาก Subwoofer ได้ แต่ก็จะมีสิ่งพิเศษเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถปรับระดับความดังของลำโพง surround คู่หลังได้ และปรับระดับ Voice Zoom เพิ่มลดเสียงพูดนะครับได้แบบละเอียดเลยถึงบวกลบ หก ระดับเลยทีเดียว ใครที่ใช้ทีวี Sony อยู่เนี่ยก็ไปลองปรับดูกันได้ครับ
Give me your hand, you gotta jump. Don't look up, look at me, look at me. Trust me, I won't let you fall. I promise. We're almost there. Come on. I won't let you fall! Jump, Grace, jump! You gotta trust me. Jump, please! Give me your hand, you gotta jump. Don't look up, look at me, look at me. Trust me, I won't let you fall. I promise. We're almost there. Come on. I won't let you fall! Jump, Grace, jump! You gotta trust me. Jump, please!
เรื่องเสียงของลำโพง Soundbar ชุดนี้นะครับเรียกว่าสร้างความประทับใจให้ผมได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ฟังเลยนะ มีเนื้อเสียงที่ใหญ่นะครับกระหึ่มเกินตัวมากๆเลย จากที่ผมทดสอบนะครับกับการรับชมภาพยนตร์เรื่อง Mission Impossible ภาค เจ็ด ในช่วงท้ายของเรื่องเนี่ยในจังหวะที่รถไฟเนี่ยกำลังตกเหวนะครับระเบิดตูมตามอะไรอยู่นะครับในจังหวะที่ตัวรถไฟเนี่ยระเบิดรวมถึงเสียงที่ตกกระทบนะของโบกี้กับตัวพื้นที่แบบว่ามีเสียงเบสที่ตูมตามอะไรแบบนี้เนี่ยใกล้เสียงเบสที่มีความกระหึ่มลงลึกแผ่ได้อย่างดีมากๆเลยนะ
Grace! Grace! You're gonna have to jump!
What? Jump!
Just jump! Go, go, go!
ถือว่าเกินตัวนะให้คุณภาพเสียงเนี่ยเทียบเท่ากับ sub ที่มีหน้าดอกในขนาดประมาณ สิบ นิ้วได้เลย ในจังหวะที่ตัวละครนะครับกำลังเดินผ่านห้องครัว และมีเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆของโลหะที่กำลังพังกระทบกันไปมารวมถึงพวกเสียงแก๊สต่างๆที่เป็นเสียงจากด้านบนศีรษะของเราเนี่ยด้วยฟีเจอร์จำลองเสียงรอบทิศทางนะครับอย่าง Vertical Surround Engine สามารถสร้างมิติเสียงนะครับด้านบนศีรษะของเราเนี่ยได้ในระดับที่เรียกว่าโอเคเลยนะ
Oh my god.
ก็ให้เสียงเนี่ยที่ขึ้นอยู่เหนือนะครับทีวีนะขอบบนเนี่ยระดับทีวี แปดสิบห้า นิ้วเนี่ยได้อย่างโอเคเลยนะ เรียกว่าถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับฟีเจอร์จำลองเสียงรอบทิศทางแบบนี้ และในส่วนของลำโพง center ที่เขาให้มานะครับก็ทำให้เสียงพูดเนี่ยมีความชัดเจน โดยรวมเนี่ยเรียกว่าดูหนังนะครับได้สนุกถูกใจใครหลายคนอย่างแน่นอนครับ
You're all I can think of. Every drop I drink up. You're my soda pop, my little soda pop. Take you down. I really wanna take you down and show you what I'm about.
Abracadabra. And for my last trick, I'm about to reach in my bag, bruh.
ฉันแค่อยากจะรู้ว่ารักเรานั้นมันเป็นแบบไหน
ตัวเองที่ลืมช้ามันลืมช้าเก่งแต่จำอะไรบ้าบอ
สำหรับการฟังเพลงนะครับก็เรียกว่าทำได้ดีในแบบฉบับของ Sony เช่นเคยนะลำโพง Soundbar รุ่นนี้เนี่ยจะให้เสียงที่มีความชัดกำลังดี เสียงเบสเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นของลำโพง Soundbar รุ่นนี้เลยทีเดียวครับ ให้มวลเสียงที่ใหญ่นะครับกระหึ่มลงลึกได้เกินตัว เกินขนาดตัวลำโพงที่เขาให้มาเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นการนำไปฟังพวกเพลงนะครับที่เป็นเบสแบบอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นเพลงป๊อปสนุกๆนะครับหรือว่าเพลงที่เป็นเครื่องดนตรีสดอย่างเช่นพวกเสียงกลองอะไรพวกนี้เนี่ยก็ให้เสียงเบสที่ถูกใจนะครับสายเบสอย่างแน่นอน รวมถึงเสียงอย่างอื่นๆนะครับ เช่นพวกเสียงกลางเนี่ยก็จะมีความหนา เสียงแหลมเนี่ยจะมีความชัดกำลังดี เสียงร้องนะครับก็จะให้รายละเอียดเสียงในระดับที่เรียกว่าโอเคเลยทีเดียว โดยรวมเนี่ยให้เสียงที่ถูกใจสาย music lover อย่างแน่นอนครับ มีข้อสังเกตจากการใช้งานมาบอกให้ฟังกันนะครับ อย่างแรกที่อาจจะเป็นข้อดีของใครหลายคนนะครับ ก็คือผมเนี่ยทดสอบแล้วเจอว่าลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับในเสียงของค่าเริ่มต้นที่เขาให้มาเนี่ยจะมีปริมาณเบสที่เยอะไปสักนิดนึงนะ ผมจึงขอลบลงมานะครับสักลบหนึ่งลบสองเนี่ยจะให้balance เสียงโดยรวมเนี่ยที่ดีมากยิ่งขึ้นครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกด้วยว่าอยู่ที่ความชอบของคนแต่ละคนด้วยนะ รวมถึงห้องที่นำไปใช้งานด้วยนั่นเองครับ อย่างที่สองนะครับก็คือในเรื่องของการติดตั้งในลำโพง soundbar ชุดนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างกับลำโพง soundbar ทั่วไปอยู่นะครับ อันแรกเนี่ยก็คือเราต้องทำการนะครับเสียบสายสัญญาณของตัวลำโพงนะครับที่เป็นสายลำโพงเนี่ยจากตัว soundbar หลักเข้ากับลำโพงซับวูเฟอร์และในส่วนของกล่องรับสัญญาณเสียงทางด้านหลังเนี่ยเราก็ต้องทำการเสียบสายลำโพงจากตัวกล่องเนี่ยเข้าไปที่ลำโพงทั้งสองข้าง เราจึงต้องทำการนะคำนวณเรื่องการเก็บสายต่างๆเนี่ยให้ดีด้วยนะครับ สำหรับราคาของ Sony Bravia Theatre System 6 เครื่องนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และพิเศษนะครับเมื่อซื้อร่วมกับทีวี Sony รุ่นไหนก็ได้ จะมีราคาพิเศษเหลือเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ สรุปนะครับก็ถือว่า Sony Bravia Theatre System 6 ชุดนี้เนี่ยเป็นลำโพง soundbar ที่เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาชุดลำโพง soundbar นะครับที่มาพร้อมลำโพง surround คู่หลัง ให้บรรยากาศเสียงที่โอบล้อมทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับมีแนวเสียงนะครับแล้วก็ดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ในแบบฉบับของ Sony รวมถึงมีเสียงเบสที่กระหึ่มนะครับหนักแน่นสะใจลงได้ลึกนะครับแล้วก็กระหึ่มที่สุดตัวหนึ่งในระดับราคานี้ณเวลานี้เลยก็ว่าได้นะครับและก็ยังมีฟีเจอร์ลูกเล่นนะครับพิเศษเมื่อใช้งานร่วมกับทีวี Sony Bravia อีกด้วย ผมก็ขอฝากเจ้า Sony Bravia Theatre System 6 ชุดนี้กันไว้ด้วยครับ สุดท้ายนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe YouTube LCDTVTHAILAND ของพวกเรากันไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ